หรือเปล่า เรา อ๋อ ขึ้นต่อเห็นปะ แล้วเรามาอยู่กับเพื่อนและน้องของเพื่อนสวัสดี <laughs> น้องแกดูเขินๆเนาะ เราถ่ายวิวอย่างเดียว feel แบบยายช่วยมายืนมองอยู่ข้างล่าง ขึ้นแล้วว้าวอุ้ย
ก็ไม่ได้น่ากลัวนะ
ก็คงงั้น มันน่ากลัวตรงแบบแกร่งๆอ่ะ เฮ้ย เราเห็นแบบไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกอะไรวะ มังกรอ่ะ เห็นปะในกล้องอ่ะ แบบเป็นชิงช้าสวรรค์ และนั่นก็คือปู่ของเรา มองอะไรอ่ะ แล้วไหนพ่อเราเออใช่ไหมพ่อเราไม่ชอบกล้อง แต่พ่อเราชอบมัน ตอนนี้มันสูงมาก นี่ จะมีใครดูเปล่าวะคลิปเนี้ย เรา
ข้างบนอีกรอบโอ้เราเจอโคมลอยด้วยอะตรงนู้นอ่ะ
ไหน
มันมันลอยขึ้นไปแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋อเออ ใช่ใช่เขามีพระจันทร์ อ๋อ นั่นน่าจะโคม สูงอยู่ นี่คือฝั่งของคนอื่น ในกล้องมันอาจจะดูไม่สูงอ่ะ นั่นคือแม่ของแบม อุ๊ยทำไมแม่ของแบมบูมองกล้องเรา เราไม่ได้ตั้งใจมาถ่ายแม่แบมบู
ไม่เป็นไร จะมองเรา
เคยทำไมพี่พี่อ้วนๆคนนั้นเขามองฉันน่ะ ไม่ได้บูลลี่นะคะ อุ๊ย ถ่ายหูไม่ทัน ลงแล้ว ลงแล้ว
รอบที่สาม
อ้าว อ๋อ
สามรอบ
เขาบอกว่ารอบที่สามเราอ้าวแสดงว่าสามรอบไม่ใช่สองรอบ นี่ปู่มองเราแล้วใช่ไหม ม้าหมุนอยากไปเรียนปะ
อ่า มันดูเหมือนเด็กเกินไปแต่ก็เล่นได้อยู่นะ
ใช่ ก็ถูก
แล้วแต่แล้วกัน
มีแต่เด็กน้อยเขาเล่นเปล่า เดี๋ยวเบอร์หน้าให้นะทุกคน แต่มัน เอ้ย เครื่องนี้มันตัดต่อไม่ได้อ่ะ เออ ติดใครก็ sorry นะคะ คนเยอะมาก เลิศเลยล่ะ จบแล้วใช่ไหม
รอบที่สี่
จบแล้ว อ้าว รอบสี่
หรือว่าจะห้ารอบ
เฮ้ย เออ รอบที่สี่เป็นไงล่ะ แต่ตอนแรกเขาบอกสองรอบ น่าจะห้ารอบ
ไม่ก็สิ
มันจะมีพลุที่แบบมาถึงตรงนี้ไหมอ่ะ
ถ้าควรจะรีมาถึงนะ
ครูอัญชลีทำไมคุณบุญถ้าครูมาดูคลิปเนี้ยแล้วแกพูดถึงครูอัญชลีอ่ะ
โคมลอย
อ่าโอเค ตอนแรกนึกว่าพระจันทร์อ่ะ
มันดูมัน
ก็นั่นไงให้อาหารสัตว์
อุ้ยเสียงน่ากลัว
จบเอ้ยทำไมรอบนี้มันเร็ว รอบนี้มันเร็ว
เราก็ใจไปหรือว่า
จบยังอ่า
เขาไม่หยุดหรือเปล่า
รอบเดียว
หรือว่าพนักงานเขาไม่อยู่เขาก็เลยให้เราเล่นไปเรื่อยๆเลย
เออเนาะ เพราะว่าปกติมันยังไม่หยุดแล้วมันไปเรื่อยๆแล้วแบบพนักงานเขาจะแบบมารับอะคอยมารับอะถ้าเราติดอยู่ในนี้
ฟรี
เออถ้าเราติดอยู่ในนี้พนักงานเขาไม่มารับเราอะ
เออไม่รู้นะ
เอ้า <laughs> ไม่เป็นไรมันก็อยู่ได้แหละ เดี๋ยวเครื่องก็อยู่ตรงไหน มียายช่วยไหม
อีกรอบ
อีกรอบใช่ไหม
แล้วไอ้เด็กคนที่มายืนรอนี้คือแบบหมดสิทธิ์เหมือนหมดสิทธิ์อ่ะไม่ได้เล่นต่อ
อีกรอบโอเคหกรอบห้ารอบหกรอบปะ
แล้วจะสิบรอบ
นี่นะคะ
ว้าว อ๋อ
เออโฟมทำไมมองเป็นพระจันทร์นะพี่มองเป็นพระจันทร์เลยอ่ะ
แต่ไม่ทันแล้ว แล้วก็เงามันมัวตอนนั้นพอดีด้วย
นี่ถ้าเราจับตรงนี้ได้ ถ้าอยู่ถ่ายมากล้องกูตกนี่ทำไงเนี่ย
เออจริง
ขออภัยในคำหยาบนะคือใช้พูดกับเพื่อน พูดบายอ้าว
รอบที่เจ็ด
เอ้ยอีกแล้ว <laughs> มันจะสิบรอบแล้วอ่ะ
อาจจะสักประมาณยี่สิบรอบไหม
<laughs>
อ๋อ
อืม
คือเธอจะลง YouTube เหรอลง TikTok
ใช่ ก็คือแบบเราจะพูดคำหยาบน้อยมากเลยนะทุกคน
ใช่
<laughs> อย่าทำตัวมีพิรุธดิ พูดแค่กับเพื่อนอ่ะเออแบบคนสนิท
โอ้อีกรอบ
อีกรอบใช่ไหม อีกรอบ
เรา แม่เราเอาพ่อแม่เราจะงงมาก
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดแล้วก็สิบแล้วมั้งอ่ะบ้าเหรอ อันนี้อันนี้คือคลิปในคลิปอาจจะห้านาทีแล้ว
เริ่มหายกลัวแล้วอ่ะ
อ๋อ
แก
อ๋อ
ข้างหลังยังอยู่ไหมข้างหลังเขาเปลี่ยนคนแล้วนะ
อ๋อ
เริ่มหายกลัวละ
เราไม่ได้ดูตั้งแต่
ทำไงดีเราติดอยู่ในนี้ เราต้องทำสัญลักษณ์ความช่วยเหลือ
ไปอีกอ๋อ
เอ้ยลงแล้วลงเอ้ย น้องสะดุ้งเลยอะ จะมี
ได้เล่นประมาณสิบรอบอะกว่าน้องทั้งสองคนนั้นกว่าจะได้เล่นนะ
น้องเขาน่าจะยืนรอเหนื่อยมาก
เออ
อันนี้เขาหน้าพนักงานมาแล้วต่อไปเราจะถึงกี่รอแล้ว ใช่ไหม ใช่ไหม
ไปอีกไหมไปอีกโอ้โห
เอออ่ะเอาไปต่อรอบที่เก้า
อาจจะอันนี้อาจจะครั้งที่เอาก็ก็
อ่ะรอบ
ก็แหละ
สิบแน่นอน
รอบนี้รอบที่เก้าอุ้ยถ้ามันเลยสิบอ่ะ
ใช่ เออไม่รู้
ถ้ามันหนึ่งร้อยรอบอ่ะ ตอนนี้คือรู้สึกแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ๊ย เสียว
ถ้าเราติดอยู่
เสียวเลย
อันนี้เขาน่าจะรอรับคนอยู่อ่ะ
เออ
แล้วคนบนสุดอ่ะ
จังหวะนี้เสียว
บนสุดคือตรงไหนวะอ๋อข้างบนมันมีอีก
เออ
ถ้าอยู่ๆแบบ ถ้าต่อไปเขาพัฒนาเขาถอดตรงที่เราอะไรวะเขาเรียกอะไรอะที่เราพิงอะออกอะ
เออ
ใครมันกรี๊ด เขาน่าจะกรี๊ดอุ้ย ข้างล่างอะกรี๊ดน่าจะแบบ
เขาจะคีบกันทำไมก่อน
ทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดปะเนี่ย พอยังพอยังพอเหอะเวียนหัวหิวน้ำ พอแล้วอ่ะ พอแล้วใช่ไหม เย้
เออ